นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัฏฐะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณบารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนา ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยมยวงรัตน์ จันทชุม นะร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา ห้าพัน บาท นะก็โมทนา กับญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา สำหรับตอนนี้ พระบรมรูปของ พระเจ้าอู่ทอง นะก็เททองหล่อแล้วก็ ตอนนี้กำลังแต่งอยู่นะทุบแต่งก็คงอีกไม่กี่วัน นะอีกไม่กี่วันก็ จะอัญเชิญ มาประดิษฐานไว้หรือมาพักไว้ก่อนนะที่ พุทธภูมิ ที่พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ก่อน เพื่อสวดเพื่อ รอเวลานะที่จะไป ที่สำนัก ของแม่ชีก้านเพราะว่าต้องไปทำแท่นทำที่ ที่พำนักที่พักของ พระเจ้าอู่ทองก่อน ต้องไปทำ เพราะว่า พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพระมหากษัตริย์เนาะญาติโยมก็ต้องมี ที่ประทับ มี ที่ พำนักที่เหมาะสมนะมันก็เวียงวังอย่างนั้นแหละนะ ตอนนี้ ก็มาประทับ ที่พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ก่อนเพราะที่นี่ มีมหาเสวตฉัตรถึงสิบหก สิบหก คู่ นะแล้วก็มี เพิ่มมาอีกสองคู่นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็คือที่จะไปประดิษฐานที่ สำนักของแม่ชีก้านนั่นแหละนะมหาเสวตฉัตรเท่ากับมีถึงสิบแปดคู่ นะเป็นสถานที่มีมหาเสวตฉัตรก็ อัญเชิญ พระบรมรูปของพระองค์มาพักก่อนพักที่นี่ก่อน ระยะหนึ่ง นะตอนนี้ อีกไม่กี่วันนะอีกน่าจะประมาณ สามสี่ วันก็คงจะได้มาแล้ว มาพำนักพักนะให้ ตรงนี้ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอู่เงินอู่ทองเสียก่อน นะคอยจะได้ยก อู่ข้าวอู่น้ำอู่เงินอู่ทององค์นี้นะไปประดิษฐานที่ สำนักของแม่ชีก้านป่วมทับซึ่งเป็นดินแดนพระศรีอริยเมตไตรตามลำดับ ส่วน พระบรมรูปของ พระปิยมหาราชหรือรัชหรือรัชกาลที่ห้านะสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ก็จะเททองภายในเดือนนี้ นะแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็นะอยู่ในช่วงนี้เดือนตุลาคมก็เดือนของพระองค์ก็จะได้ อัญเชิญพระองค์มาประดิษฐานไว้ก่อนเช่นกัน ใหญ่กว่า นะ คือรูปบัลลังก์รูปอะไรจะใหญ่กว่า พระเจ้าอู่ทองเพราะว่าเครื่องประดับจะเยอะกว่า นะพระเจ้าอู่ทองก็ เททองหล่อวันไหนก็คือวันที่เก้า กันยานั่นแหละ ญาติโยมวันที่เราขึ้นบายสีเทพพรหมปากชามนั่นแหละ ที่มาทำการขึ้นบายสีเปิดกุญแจนั่นแหละก็คือวันหล่อ หล่อพระเจ้าอู่ทอง มาเททองหล่อวัน ที่เราทำพิธี ขึ้นบายสีนะบายสีเทพบายสีพรหมบายสีปากชาม มีแม่พระธรณี นะมาเป็นสักขีพยาน นะโดย อาศัย ครูเทพครูพรหมครูปากชาม แล้วก็ครู ท้าวเทพจินดา มายกนะยกเครื่องบูชาขึ้นแล้วก็วันนั้นตอน สามทุ่มนะก็ได้ขึ้น นั่นแหละวันนั้นคือวันเททอง หล่อ พระเจ้าอู่ทอง นะวันพุธ วันพุธ วันพุธที่เก้า เดือนกันยาก็คือวันเก้านะฮะ วันที่เก้าเดือนเก้า นะ ถ้าเอา เป็น นั่นก็คือวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้านั่นเองนะ เททองหล่อ พระเจ้าอู่ทอง ส่วน สมเด็จพระปิยมหาราชก็จะต้องเททองเนี่ยญาติ ภายในเดือนนี้แล้วก็จะได้อัญเชิญ พระองค์มาประดิษฐานนะในช่วงเดือนตุลาคม พอดีนะก็ทุกๆอย่างนะก็ เหมือนกับเปิดกุญแจแล้วนี่ญาติโยมรอเวลา ช่วงนี้ ตั้งแต่วันพุธนี้ไป วันพุธกับวันเสาร์นี้ไปนะ คือสภาวะต่างๆมันแรงขึ้นจากเพราะว่านี่เดือนสิบ เดือนสิบเนี่ยมันเป็นเดือนศาสตร์นะวันศาสตร์ ก็คือพวก ที่หลุดมาเยอะ นะมา ก็ไปที่ไหนอะไรญาติโยมก็มารออยู่นี่แหละ ตามที่ที่เขาได้รับนัดหมายไว้ มารออยู่ ฉะนั้นตั้งแต่วันพุธนี้ไปเนี่ยนะวันพุธ พุธที่ถึงเนี้ย พรุ่งนี้นะก็จะต้องสวด อุปาตสันติ คาถาสงบร้ายหรือมหาสันติหลวงญาติโยมนะมาร่วมสวดกัน วันพุธกับวันเสาร์นะที่จะถึงเนี่ยนะ เพราะว่า ทุกอย่างมันแรงขึ้น นะ จักรวาลบอกว่าหลวงพ่อ สวด อุปาตสันติหรือมหาสันติหลวงหลวงพ่อ หาคนสวดกันในวันพุธเนี่ยจะถึงนี้และวันเสาร์ แล้วก็มาชี้แจงบอกอีกว่า ช่วงนี้เป็นวันนาเดือนสิบ ก็มีพวกหลุดมาเยอะนะขึ้นมา เพื่อมารอรับบุญกุศล ในวันศาสตร์นั่นแหละ นะวันศาสตร์ไทยอ่ะ วันศาสตร์จีนวันศาสตร์ไทยนี่นะเนี่ยเรียกว่าวัน ทำบุญเดือนสิบละ จะมี ศาสตร์เล็กศาสตร์ใหญ่ นะศาสตร์เล็กก็วันนี้แหละ วัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบศาสตร์เล็ก ส่วนศาสตร์ใหญ่นะคือวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ นะแล้วก็ออกพรรษาก็คือ เดือนสิบเอ็ดนะ ฉะนั้นก่อนออกพรรษาเนี่ยจะมีวันศาสตร์ใช่ไหมล่ะนั่นละ ฉะนั้น ช่วงนี้อะไรต่างๆมันก็บีบเพราะอะไรเพราะว่า เขาขึ้นมาเยอะ นะเขาก็แฝงอยู่ตามจิตใจของมนุษย์เราเนี่ย ทำให้มนุษย์ของเรานั้นโลภผิดปกติ นะคือจะมีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติ เพราะว่า จิต ของสัตว์นรกเปรตอสุรกาย แอบแฝงอยู่ในจิตใจของผู้คนเยอะมาก นะทำให้คน ที่โกรธก็โกรธ ผิดปกติ โลภก็โลภผิดปกติ หลงก็หลงผิดปกติบ้าผิดปกติ ทำให้ทำในสิ่งที่ ไม่นึกว่าจะทำได้ ก็จะทำกัน แล้วก็เกิดภัยพิบัติขึ้นได้ ยิ่งตอนนี้กึ่งพุทธกาลแล้วด้วยนะเราจะเห็น การอพยพหลบหนี กันและกันของผู้คน อพยพนะ เห็นไหมญาติโยมนะลงเรือกันเรือล่ม ตายเป็นนะสิบยี่สิบ เด็กตายเป็นสิบห้าศพนะนะนั่นนะที่กรีกนะ อะไรที่ ซีเรีย เนี่ย อพยพไปคือต่างคนต่าง อพยพ ไปหา ที่ที่ตนเองอยู่ได้ เพราะกลัวภัย ภัยจาก มนุษย์ด้วยกันนี่แหละ เบียดเบียนกันคือจะเอาชนะคะคานกันให้ได้ นะมึงอยู่ไม่ได้นะมึงต้องไปเนี่ยก็ต้องหนีกันนะอย่างพวก กลุ่มอย่างพวกซีเรียพวกอะไรนะต่างประเทศนี่ มันมีสงครามกันเต็มไปหมด มันระบาดไปหมดแล้ว นะระบาดไปหมดนี่คือจิต นะคือมันแฝงมา จิตของสัตว์นรก ที่มันตกนรกไปนานขึ้นมามันมาแฝงกับจิตใจผู้คน ทำให้จิตใจผู้คนเนี่ย นะ ไม่เหมือนปกติ นะเหมือนกับยุคนู่นแหละญาติโยมยุคสงคราม ที่เข่นฆ่ากันประหัตประหารกัน ฆ่าชิงลูกชิงเมียชิงบ้านชิงเมืองกันนะอย่างนั้น ขับไล่กันพวกที่ หวาดกลัวก็ต้องอพยพหนี ลงเรือกันเป็นโน เยอะเลยนะเป็นล้านล้านเป็นแสนแสนอพยพเป็นประเทศเลย หนีการเบียดเบียน ของคนด้วยกันเอง เพราะเมื่อวิญญาณของสัตว์นรกมาสิงเนี่ย แอบแฝงอยู่เนี่ย มันก็ทำให้ โกรธ หรือดุดุร้ายผิดปกติผิดมนุษย์มนา ไม่เหมือนมนุษย์มนา เนี่ยแอบแฝงอยู่ทั่วเลย เนี่ยฉะนั้น วันพุธนี้ญาติโยมตั้งแต่พุธนี้ไปก็ วันพุธวันเสาร์เนี่ยจะต้องสวด อุปาทสันติคาถาสงบเหตุร้าย นะ นึกถึงญาติโยมเมตตาไว้มากๆเลยล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันมาสิงจิตใจเราบ้างหรือเปล่า นะทำให้เราดุร้าย โหดร้าย นะผิดปกติไป นะฉะนั้นเราต้องมาสวดญาติโยมมาสวดมนต์ มาไหว้พระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ญาติโยมเพื่อที่จะ ส่งเขา ส่งดวงจิตดวงวิญญาณที่แฝงอยู่กับจิตใจของ เราหรือแฝงอยู่กับตัวเราให้เขาไป นะต้อง มา บางคนบอกว่าโอ้ย รดน้ำมนต์อะไรนะ ต้องรดน้ำมนต์นะโยมนะต้องเนี่ยต้องใช้น้ำน้ำพุทธมนต์ นะ ที่จริงอ่ะคือปฏิบัติธรรมก็นั่นได้แต่ว่า มันจะถึงหรือเปล่านะพวกสัตว์นรกอ่ะ ต้องใช้ น้ำพุทธมนต์ที่เป็นความเย็นเป็นเมตตา เราไม่ได้ไล่เขา ให้ความเมตตา ให้เขาได้บุญได้กุศล แล้วให้เขา พ้นจากอัตภาพนั้นไป นะตอนนี้มันเร่าร้อนไปหมดนะ นะเราร้อนไปหมด นี่ต้องเตรียมน้ำไว้เยอะๆญาติโยมเตรียมไว้เนี่ยก็เพราะเดี๋ยวก็ต้องมากัน เพราะว่ามันจะร้อน มันจิตใจผิดปกติเป็นอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันไม่อยากอยู่มันอยากจะตาย เพราะอะไรกัน จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ตอนนี้ยิ่งแรงขึ้นนะฉะนั้นเราต้องเตรียมไว้ เตรียมน้ำไว้น้ำมนต์น้ำสวดไว้อะไรไว้ ต้อง ประพรม ต้องให้น้ำเมตตาเข้าไปแผ่เมตตาสวดไว้เรื่อยๆเยอะๆมาแล้วก็ยกบุญยกกุศลให้ เพราะแต่ละคน เหนื่อยทั้งนั้นน่ะมาเนี่ย นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้สิงอยู่ เพราะว่าเขาเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ ฉะนั้นวิญญาณของสัตว์นรก ที่หลุดออกมา เปรตอสุรกาย นะก็จะมาแฝงอยู่นี่แหละฉะนั้นอย่าลืมมาสวดมนต์กัน อุปาทสันติญาติวันพุธ แล้วก็วันเสาร์ หรือไม่ก็ ร้อนนะรู้สึกผิดปกติก็มาไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์มา รับน้ำมนต์นะดีที่สุดนะเคาะหัวเหมือนพ่อคูณโป๊กสักหน่อยหนึ่งก็พอเบานะอ่ะญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง พุทธภูมิแห่งนี้ให้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ และก็สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านี้ให้สำเร็จสมบูรณ์ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยมนะ วันพุธนี้ญาติโยมหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม นะแล้วก็วันเสาร์นะ หกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์อุปาตสันติคาถาสงบเหตุร้าย หรือมหาสันติหลวงกันนะ แล้วก็ ญาติโยมที่ประสงค์ให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะ วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณสามป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสนะ ก่อนโยมนะมีหน่อยหนึ่งอีกนะ ก็คือวันที่สองตุลาคมนะ เป็นวันอายุวัฒนะมงคลของหลวงพ่อนะก็คือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนตศิลป์หรือหลวงพ่อหอมเจ้าวัดวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะ ก็มีการทำบุญเลี้ยงเพลนะญาติโยมฉะนั้น ญาติโยมก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญกันนะ หรือเป็นเจ้าภาพ นะถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์นะมีจำนวนทั้งหมดสิบแปดโต๊ะ โต๊ะละ สองพัน บาทญาติโยมนะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ วันที่สองตุลาคมญาติโยมนะตอนนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนตศิลป์ หรือหลวงพ่อหอมญาติโยมตอนนี้ท่านก็อายุ ใกล้จะแปดสิบหกแล้วนะวันที่สองตุลาคมนี้ก็แปดสิบหกเต็ม นะก็มาร่วมทำบุญ นะ เป็นการแสดงมุทิตาสักการะหลวงพ่อนะ เป็นวันเรียกว่าเป็นทำบุญอายุวัฒนมงคลนะหมายถึงว่า มงคลคือมีอายุเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ หลวงพ่อก็อายุมากขึ้นแล้วนะมากขึ้นก็อายุมากเป็น ผู้รู้ราตรีนานนะรัตตัญญูญาติโยมนะก็มา ทำบุญกับท่าน วัดเลียบ ราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างนะเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเถิด โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนมพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ไหมในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร